อันนี้คือผลงานจากเมื่อคืนนะครับ เมื่อวาน แต่วันนี้นะครับ พอดีมี เอฟ ซี ขอมาว่าให้ เผากะลาให้ดูด้วย ก็เลยวันนี้จะใส่กะลา เพราะว่า แถวบ้านผมเนี่ยผมไม่ค่อยมีกะลานะนี่ไปหามาได้ อ่าถุงปุ๋ยหนึ่ง อันนี้ก็คือ การเรียงฟืนนะครับ เรียงก็เอาอันเล็กๆหน่อยลงก่อน แล้วก็เดี๋ยวชั้นต่อไปก็จะเป็นกะลานะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นไม้ที่ท่อนใหญ่ขึ้น นี่ทำงานคนเดียวก็จะ ไม่มีคน ถ่ายคลิปถือกล้องให้ก็ถือเอง ถ่ายเองถ่ายถ่ายหยุดหยุดนะครับ อันนี้ก็น้ำส้มควันไม้ เมื่อวานได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้เน้นเก็บน้ำส้มควันไม้เท่าไหร่ ได้ประมาณสักสี่ลิตร ครับ ก็เดี๋ยว เผาเสร็จหรือระหว่างเผาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ วันนี้ก็จะแก้ปัญหา เมื่อคืนเออเมื่อวานนี้ฝา ปิดไม่สนิทวันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัว สายรัดฝาใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ส่วนถ่านเมื่อวานเป็นไงบ้างนี่ครับ ผมบอกว่าท่อห้านิ้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรงนี้ก็คือด้วยความที่ไฟมันแรงมัน เวลานี้แล้วถ่านมันค่อนข้างกรอบ นะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่า มันเผาสนุก ท่อห้านิ้ว ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นการซีลฝาแบบ บ้านๆนะครับใช้ดินเหนียว ดินไม่เหนียวก็ได้ไม่เหนียวมากก็ได้ให้มันพอเป็นเกาะติดนะครับ เพราะ ประเด็นก็คือตัว ขอบฝากับตัว ขอบถังเนี่ยมันไม่มันไม่แนบกันเพราะฉะนั้นเราหาวิธีทำไงให้มันปิดช่องว่างให้ได้มากที่สุด ก็เลยต้องใช้ดินเหนียว หวังว่ามันจะอยู่ให้นะครับ อันนี้ก็จุดเตาแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะบอกคือมันเป็นไม่ใช่เทคนิคนะครับมันก็เป็นวิธีการทั่วไปก็คือ จะยังไม่ประกอบชุดเก็บน้ำส้มควันไม้ ให้ท่อมันเป็นเปิดระบายไว้อย่างนี้เพื่อ เพื่ออะไรครับเพื่อมันจะได้ไล่ความชื้นได้เร็วขึ้น ครับ ง่ายๆเลย นะครับ ก็เติมฟืนไปเรื่อยๆอันนี้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วจุดอ่อนของเตา ท่อใหญ่การเร่งไฟเร็วเกินไปอะไรพวกนี้มันทำให้ถ่านมันมันแตก นะครับ ความชื้นมัน ออกเร็วเกินไป เราก็ค่อยๆเติมค่อยๆนี่ไปครับ ไม่ต้องรีบครับ นะครับ ประมาณนี้ วันนี้ลองเช็คฝาดูแล้ว จะมาดูอีกทีว่ามันจะรั่วอีกเปล่า มันเป็นถังรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ฝาอันหนึ่งมันผุไปแล้ว จอดทิ้ง จอดขว้างนะครับ ตากฝนไว้ หนึ่งฤดูกาลนะครับ เพราะว่าปี หกเจ็ดทั้งปีคือ เผาถ่านครั้งสุดท้ายน่าจะตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ไม่ได้แตะอีกเลย ก็เพิ่งมาดูก็คือเตาผุไปหมดแล้ว ครับ ก็เหลือนี้ก็ใช้ให้พังนะครับ แล้วก็ถึงจะไปประกอบร่างใหม่ มาดูถ่านเช้านี้ครับ อยากเห็นกะลา ขอซื้อแป๊บ พวกไม้ก่อสร้าง นี่ กะลาสวยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเทเสร็จแล้วอีกทีนึง ดูนะครับวิธีการเช็ค ถ่านนะครับ หลังจากผ่านกระบวนการ carbonization นะครับหรือกระบวนการที่เขาเรียกว่า เปลี่ยนไม้ให้กลายเป็นถ่านแล้ว นะครับ วิธีเช็คง่ายๆก็คือ เอามัลติมิเตอร์นะครับ มาแล้วก็ตั้งค่าไปที่ สัญลักษณ์โอห์มแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วัดดูเลยครับ จิ้มดูเลยนะครับก็บวกก็ลบไปจิ้มที่ body ที่เราจะวัด เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือหมายความว่า เอ่อพวกนี้มันนำไฟฟ้าได้ครับ ต้องชิ้นเดียวกัน เนี่ย สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่ไม้ อ่า อันนี้แล้วกัน นี่ไม้ก่อสร้างครับ น่าจะเป็นไม้สัก จิ้ม โอ้โห อันนี้นะครับ สองจุดแปด โอห์มนะครับ โหดมากนะครับ นำไฟฟ้าได้ดีขนาดไหนนะครับ ความต้านทานเหลือแค่ สองจุดแปด โอห์มนะครับ มาลอง อันนี้น่าจะไม้สักเหมือนกัน ไม้ก่อสร้างจริงไหมครับ ดูนะครับ หัวตะปูยังคาอยู่นะครับ อันนี้เป็น แปดจุดเจ็ดห้า กิโลโอห์มนะครับ กิโลก็คูณพันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่คือเป็นการเช็คว่า ถ่านที่เราได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์คาร์บอนสูง การลุกติดไฟเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การคำนวณคาร์บอนเครดิตผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะ เดี๋ยวผมไปศึกษาต่อก่อน อาจจะคำนวณคาร์บอนเครดิตได้ประมาณนี้ครับ